สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่2นะครับเดือนกันยายน 2566 นะครับผมเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงแนวทางนะครับพี่ๆแต่ว่า แนวทางมานะครับเพราะว่าผมลงในกลุ่มเนาะนะครับพี่ๆลาวสตาร์เนี่ยน่าจะมาผมให้รูด2รูด2กับวิ่ง6นะครับก็คือตัวเจาะนั้นมา27นะครับเนาะส่วนเลขวิ่งก็มา น่าจะออกเลขเบิ้ล66นะครับเนาะตัวเจาะไม่เข้านะครับสลับเลขวิ่งแต่ก็มาทั้ง2ตัวเด่นเลยนะครับรอบดึกก็มาด้วยนะครับรอบดึกน่าจะมาสายรูดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเนาะแต่รู้ว่ามาทั้ง2รอบเลยนะครับพอไม่ลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันก็ มานะครับเนาะวันนี้เนาะนะครับผมคิดว่าเริ่มเดือนใหม่แล้วนะครับพี่ๆ น่าจะนะครับมีอะไรดีๆขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยผม เท่าที่ผมสังเกตนะครับแนวทางก็ถึงอาจจะไม่ปังมากทุกๆแนวทางนะครับแต่ว่าถือว่ามานะครับเมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครติดตามในกลุ่มเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่มาตัวเจาะก็มาสายรูดสายวิ่งตลอดเลยนะครับแนวทางเมื่อวานนี้เนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยในกลุ่มนะครับส่วนในช่องทาง YouTube นะครับแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับอาจจะเพิ่งผ่านเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับแอดมิน วันนี้หวยลาวสตาร์นะครับผมให้ไปที่เลข ผมให้วิ่งไปที่1สายรูดผมให้ไปที่เลข7นะครับ12 16 17 70 76 79นะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่176นะครับ วันนี้ก็ยังชอบ7อยู่เนาะเมื่อวานนี้ออก27นี่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์ ส่วนนะครับลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์ VIP ผมได้เลขวิ่ง ให้วิ่งไปที่เลข5นะครับผม สายรูดให้ไปที่เลข9นะครับ90 91 96 50 51 56นะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่956นะครับ นี่เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ